Snackbox วันลูกซ้อมว่ายน้ำเล่นกีฬาใช้พลังงานหนักแบบนี้แม่ต้องจัดให้จุกๆค่ะ มีทั้ง pre workout ก่อนลงสระและ post workout หลังขึ้นจากสระนะคะ ปกติรับเจ้าเด็กจากโรงเรียนเนี่ยน้องก็หิวโซอยู่แล้วนะคะ วันนี้กลุ่ม pre workout snack เนี่ยคุณแม่ก็เลยเน้นเป็นคาร์โบไฮเดรตค่ะ โปรตีนอยู่ในระดับปานกลาง แล้วเพราะเมื่อทานเข้าไปคาร์โบไฮเดรตจะถูกย่อยเป็นน้ำตาลกลูโคสในเลือดเป็นพลังงานในขณะออกกำลังกายได้อย่างรวดเร็ว หากร่างกายขาดหรือได้รับสารอาหารในกลุ่มนี้ไม่เพียงพอนะคะ จะทำให้ไม่มีแรงในการออกกำลังกายค่ะ หลีกเลี่ยงผักทุกชนิดนะคะที่มีใยอาหารสูงเพราะทำให้ย่อยยากและอาจจะทำให้ปวดท้องขณะเล่นกีฬาได้ค่ะ แม่เลยจัดเป็นแซนด์วิชทาเนยถั่วแอลมอนด์รสช็อกโกแลตชีสแล้วก็เม็ดฟักทองนิดหน่อยค่ะ หลังออกกำลังกายร่างกายจะเข้าสู่ช่วงฟื้นฟูซ่อมแซม และก็สร้างกล้ามเนื้อใหม่ที่สลายไปในระหว่างออกกำลังกายนะคะ คุณแม่เลยเน้นเป็นกลุ่มโปรตีนค่ะคาร์โบไฮเดรตปานกลางแล้วก็ไขมันสันในหมูทอดสูตรคุณแม่ทานกับข้าวเหนียวเนี่ยแหละค่ะ น้อง love สุดๆ วันนี้แม่ให้แหนมกับผักผลไม้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มวิตามินและแร่ธาตุแต่คุณแม่ก็ไม่มั่นใจค่ะ ก็เลยเสริมวิตามินรวมแบบเม็ดโปรไบโอติกแล้วก็เม็ดเคี้ยวเสริมภูมิให้ด้วยค่ะ แม่ว่ามื้อนี้ไม่น่า snack แล้วล่ะค่ะ ดูเป็นมื้ออาหารแล้ว แต่มื้อเย็นน้องก็ยังทานได้อีกนะคะ เหมือนไม่เคยทานมื้อว่างจากแม่เลยสำคัญที่สุดวันออกกำลังกายหนักแบบนี้นอกจากกินถึงแล้วอย่าลืมบังคับให้ลูกนอนถึงด้วยนะคะ เพื่อให้สิ่งที่เราอุตส่าห์ทำมาทั้งหมดเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อการเจริญเติบโตของเขาค่ะ